ดวงรายปักษ์สำหรับผู้ที่เกิดปีพศลงท้ายด้วยเลขศูนย์ คลิปนี้นะครับก็จะพูดถึงดวงรายปักษ์ของผู้ที่เกิดปีพศลงท้ายด้วยเลขศูนย์ระหว่างวันที่ ยี่สิบ เมษายน ถึงวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับเรามาดูกันแล้วก็ไล่เรียงกันดูนะครับว่าคุณศูนย์ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคุณเนี่ยค่อนข้างจะเจอเรื่องดีๆนะครับอยู่ในอันดับเกือบๆต้นและอีกนิดนึงอีกนิดนึงเท่านั้นเองนะครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีในเรื่องของการงานที่ดูเหมือนกับว่าสบายขึ้นดูเหมือนกับว่าแฮปปี้ขึ้นหรือว่าทำได้สบายๆนั่นแหละครับแล้วอีกทั้งก็อาจจะมีโอกาสได้เรื่องเกี่ยวกับสิ่งของหรือว่าโชคลาภจากการงานเข้ามาด้วยนะครับจึงทำให้ สิบห้า วันที่ผ่านมาคุณศูนย์ก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่อะไรหรือว่าไม่ได้มีความเครียดอะไรเพียงแต่ว่ายังไม่ได้จับอยู่อันดับต้นๆในความปังเฮงรวยหรือว่าความรักรุ่งเท่านั้นเองแต่ว่าคุณรุ่งเรื่องงานนะฮะอาจจะสบายขึ้นหรือว่าทำงานอะไรก็เข้าตาทำได้ง่ายๆอะไรลักษณะแบบนั้นในช่วงนั้นนะครับแล้วในช่วง สิบห้า วันนี้เราจะเจออะไรกันบ้างเริ่มจากการงานก่อนเลยการงานของคุณศูนย์เนี่ยถือว่าเฮงที่สุดในรอบ สิบห้า วันก่อนนะครับในทุกตัวเลขเลยโดดเด่นในเรื่องการงานมากๆถือว่าเป็นอันดับหนึ่งเลยถ้าจัดอันดับนะครับเรามาดูว่าการงานในช่วงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ เมษายนจนถึง สี่ พฤษภาคมเนี่ยมันเป็นในลักษณะรายยังจะคงอันดับหนึ่งอยู่ไหมนะครับการงานของคุณศูนย์ในช่วงนี้ก็ถือว่ายังดีนะครับเพราะว่าคุณศูนย์เนี่ยจะมีคนเข้ามาช่วยมีบริวารมีลูกน้องบุตรหลานหรือคนในครอบครัวก็ได้ใครก็ได้นะครับเหมือนเข้ามาดูแลเรามากขึ้นว่าเออทำอย่างนั้นสิมีตัวช่วยแบบนั้นสิเหมือนเข้ามาทำให้เราง่ายต่อการทำงานมากขึ้นเข้าใจในงานทำการทำงานมากขึ้นหรือมีคนมาช่วยดูแลจนทำให้เราสบายมากขึ้นนั่นแหละครับคือสิ่งที่การงานถือว่ายังโดดเด่นอยู่ในเรื่องของการงานนะครับโดยโดดเด่นในเรื่องของบริวารนั่นเองต่อจากการงานเรามาดูเรื่องค้าขายสำหรับคุณศูนย์ที่เป็นพ่อค้าแม่ขายนะครับในช่วงนี้ค่อนข้างดีเลยคุณจะได้รับกระแสตอบรับที่ค่อนข้างดีใครที่ยังไม่ได้ลงมือขายอะไรลองขายดูนะครับคุณจะได้กระแสตอบรับจากออนไลน์ออฟไลน์แม้กระทั่งคนที่ไม่ได้ทำงานเป็นพ่อค้าแม่ขายนะครับคุณจะเหมือนกับว่าถ้าคุณลงเกี่ยวกับออนไลน์เนี่ยคุณจะได้รับกระแสตอบรับมีคนกดไลค์กด love อะไรเยอะแยะเลยในช่วงนี้เพราะฉะนั้นในช่วงสำหรับคนที่เป็นพ่อค้าแม่ขายในช่วงนี้นะครับค่อนข้างจะเฮงค่อนข้างจะปังถือว่าใช้ได้เลยแต่ว่าจะปังที่สุดไหมรวยที่สุดไหมต้องรอดูคลิปสามอันดับนะครับต่อมาในเรื่องของการเงินกันบ้างการเงินนะครับก็ถือว่ายังมีรายจ่ายแต่ว่าเป็นรายจ่ายที่เป็นความต้องการของเราแล้วก็รายจ่ายเกี่ยวกับบริวารเราเรื่องอาหารการกินเรื่องการดูแลคนที่เป็นอายุน้อยกว่าซะเป็นส่วนใหญ่อยากได้นั่นอยากได้นี่รวมถึงตัวเราเองด้วยเพราะฉะนั้นมันจึงทำให้ค่าใช้จ่ายสูงแต่ว่ามันมีความสุขมันแฮ happy กับการจ่ายเงินไปแล้วก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับการเงินยังคงเหลือเนื่องจากว่าอาจจะเป็นจากสถานการณ์ที่ไม่ได้ออกจากบ้านมากขึ้นการใช้จ่ายก็เลยอาจจะไม่ได้สูงตามไปด้วยค่าใช้จ่ายมันอาจจะลดลงบ้างแต่ว่ามันก็จะยังมีเรื่องของของการเงินให้เหลือเก็บอยู่บ้างเท่านั้นเองนะครับต่อมาเรามาดูเรื่องของโชคลาภกันบ้างโชคลาภของคุณศูนย์เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับโชคลาภของคุณศูนย์เนี่ยช่วงนี้เนี่ยบริวารจะนำโชคลาภมาให้บริวารจะเป็นคนเป่าหูเอานั่นสิเอานู่นสิมันเป็นสิ่งที่คุณอยากได้โชคลาภในที่นี้นะครับมีหนึ่งของขวัญฝากนะครับเรื่องของขนมอาหารการกินเรื่องของเงินทองรวมถึงโชคลาภที่ได้มาจากสิ่งที่เราอยากได้อาจจะโดนยุคนที่อายุน้อยกว่าลูกหลานบริวารอะไรอย่างนั้นได้มาแล้วก็มีความสุขเฮฮากันไปในเรื่องของโชคลาภแต่เราอาจจะเป็นคนจ่ายก็ได้นะนะแต่ว่าสินค้าหรือว่าของที่ได้มามันถูกอกถูกใจสนองความต้องการตัวเองค่อนข้างพอสมควรนะครับทำให้มีโชคลาภมาละกันแต่ว่าโชคลาภนั้นจะเป็นในลักษณะสิ่งของมากกว่าเรื่องของการเงินนะครับต่อกันด้วยสุขภาพสุขภาพของคุณศูนย์นะครับขอให้ระวังในเรื่องของกระเพาะหน้าอกปัญหาในเรื่องของช่วงแน่นหน้าอกกรดไหลย้อนแสบหน้าอกโรคกระเพาะนะครับโรคหลังหรือว่านอนผิดท่าคอบ่าไหล่ลักษณะแบบนั้นให้ระวังเรื่องตรงนี้ให้ดีนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรมากถ้ามีก็แค่นิดๆหน่อยๆเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองไม่เยอะไม่เยอะจ้าต่อมานะครับในเรื่องของความรักกันบ้างความรักนะครับเริ่มต้นกันด้วยที่คนโสดคนโสดนะครับถือว่ายังเรียกได้ว่าโสดสนิทอยู่ไหมก็ยังโสดสนิทอยู่ในช่วงนี้นะครับอาจจะมีในเรื่องของมีคนเข้ามาทำให้กระชุ่มกระชวยแต่ว่ามันไม่ได้ถึงกับว่ามีคู่ซะทีเดียวอาจจะมีคนเข้ามาวุ่นวายคนเข้ามาสร้างความสัมพันธ์ด้วยแต่อาจจะไม่ใช่ชู้สาวก็ได้อาจจะเป็นความสัมพันธ์ในความของเพื่อนความสัมพันธ์แบบพี่กับน้องลักษณะแบบนั้นซึ่งอนาคตอาจจะพัฒนาได้เหมือนกันนะครับต่อมาในเรื่องของคนที่มีคู่นะครับก็ค่อนข้างจะมีความสุขดีเลยดูหวานหวานดูเอาอกเอาใจกันเข้าอกเข้าใจกันอาจจะเป็นเพราะว่าได้สิ่งของอะไรมาสักอย่างหนึ่งแล้วมัน happy กันทั้งคู่อะไรแบบนั้นมันก็มีความสุขดีนะครับทำให้กลับมามีความหวานมีความชุ่มชื่นคุยกันอย่างมีความสุขเรามาสรุปให้ฟังนะครับว่าในช่วงนี้เนี่ยคุณศูนย์จะเจออะไรบ้างคุณศูนย์นะครับก็จะค่อนข้างยังคงดีอยู่ดีอยู่เกือบอันดับต้นๆเลยในช่วงสิบห้าวันก่อนแล้วสิบห้าวันนี้จะดีอันดับหนึ่ง สอง สามไหมเดี๋ยวเราติดตามชมคลิปกันดูนะครับถือสรุปได้ว่าคุณศูนย์ในช่วงสิบห้าวันนี้จะมีความสุขและความโดดเด่นในเรื่องของบริวารลูกน้องคู่รักคู่ครองส่วนจะโดดเด่นมากในช่วงสิบห้าวันนี้นะครับมันทำให้อะไรก็ตามที่คุณจะได้มาหรือว่าจะเสียไปก็ลูกน้องบริวารแต่เสียแล้วมีความสุขได้มาก็ได้มาจากเขานั่นแหละครับเพราะฉะนั้นแล้วเก็บช่วงจังหวะเวลาช่วงนี้ไว้ให้ดีๆนะครับคุณจะมีความสุขมากๆแนะนำเพิ่มเติมหน่อยขอให้คุณทำบุญเกี่ยวกับดอกไม้หอมๆสวยๆอย่างเช่นคุณไปซื้อดอกไม้มากราบพระที่บ้านกราบเจ้าที่ที่บ้านลักษณะแบบนั้นมันก็จะช่วยให้คุณยิ่งปังยิ่งเฮงนะครับรวมถึงต้นไม้ใบหญ้าที่อยู่ที่บ้านนั้นหากมีการตายหรือเหี่ยวแล้วควรจะจัดการมันให้เรียบร้อยนะครับแนะนำในเรื่องฮวงจุ้ยเพิ่มนิดนึงก็คือถ้าสมมติว่ามี ไม้มงคลอยู่แล้วนะครับก็กระเถิบมาที่หน้าบ้านหน้าประตู เวลาคนเข้าออกหรือตัวเราเข้าออกนะครับมันจะทำให้เฮงแล้วก็ปังมากยิ่งขึ้น แม้กระทั่งคนที่อยู่คอนโดอยู่ห้องเช่ามีต้นไม้เล็กๆสักต้นหนึ่งถ้ามันเหี่ยวหรือมันดูจัดการไม่ดีกลับมาจัดการให้มันดีๆนะครับแล้วมันจะทำให้ชีวิตของคุณศูนย์เนี่ยราบรื่นเฮงปังแล้วก็รวยก็ได้นะครับขอให้มีความสุขการชมคลิปนะครับถ้าชอบให้กดไลค์ถ้าใช่ให้กด love แล้วติดตามกันนะครับดูดวงโหราปัญยิ้มจะมีอะไรมาอัปเดตอยู่เรื่อยๆขอให้ทุกคนติดตามและมีความสุข happy กันมากๆนะครับสวัสดีครับ ถ้าคุณชอบให้กดถูกใจ แต่ถ้าว่ามันใช่ให้กดกระดิ่งกริ๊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 งกด subscribe ติดตามกันไว้นะครับ ดูดวงโหราปัญยิ้มจะมาอัปเดตดวงรายวันเป็นประจำทุกวันนะครับ ขอให้คุณกดติดตามเข้าไว้ แล้วเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับ ขอบคุณครับ